กินข้าวง่ายเขายังเราก็มาพี่น้องค่ะ <laughs> โหมดแม่บ้านโหมดแม่บ้าน โหมดแม่บ้านค่ะอุ้ย มาเบิ่งแก้ววันตีนหลานข่อย <laughs> ผู้หนึ่งแก้วนี่ผู้หนึ่งแก้วนี่ สาวมาแก้วบอกง่ายบอกโต พากันนั่น ก่อนกินเนี่ยก่อนกินข้าวตื่นสายขึ้นมาพี่น้องค่ะ อันยาก็ส่งบ่เป็น <laughs> เขาซื้อไอติมอีหยังก็ 3 in 1 มันเนาะมา บัดนี้ยามันบ่หวานพะนะว่า เอา บ่หวานเสียยาเฮ็ดจังได๋เราว่าซั่น เขาบอกว่าต้องไปซื้อนมข้นพวกยาก็บ่เคยกินกาแฟพี่น้องค่ะ กาแฟก็กินบ่เป็นบัด เขาว่าแต่ 3 in 1 3 in 1 เขาว่าเป็นพวกยาก็คิดว่าแล้วๆบ่ต้องใส่อีหยังนมก็บ่ต้องใส่ เพราะอันโอวัลตินมันเป็นซองเนาะมันก็ผสมมาคือกาแฟนั่นล่ะ เขาก็ว่ามันบ่หวานมันบ่มีนมว่าซั่น <laughs> มานี่ ก็ให้เขาไปเอานม ย่าบ่ฮู้แล้วว่าซั่นดอก ต้องกินจั่งใดเอาจั่งใดว่าซั่น สิแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เบิ่งหม่องล้างซ้ำ หม่องล้างซ้ำกับบ้านๆสถานที่บ้านๆจังซี่แหละ อยู่แบบบ้านๆ เพราะมันเป็นบ้าน <laughs> เป็นบ้านนอกคอกนาเนาะพี่น้องจ้ะบ้านนอกคอกตื้อซิดูตูนมาค่ะไม่ได้อยู่ในเมืองหรูหรา ไม่ได้เป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเนาะ แต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ละคนแต่ละชีวิต ว่ามีชีวิตที่แตกต่างกันไป อีกคนหนึ่งใส่มันเป็นคือคนหนึ่งอีกคนหนึ่งใส่มันเป็นคือคนหนึ่งมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ จังซั่นคนทั่วประเทศทั่วโลกมันก็ชื่อเดียวกันหมดเนาะพี่น้องค่ะ ชื่อเดียวกันหมดเป็นคือกันหมดเอาผัวคนเดียวกันหมดพ่อแม่เดียวกันหมดแต่ทำทุกสิ่งทุกอย่างใส่มันคือกันมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามบุญวาสนา วาสนาดีก็ดีไป วาสนาไผวาสนามันเนาะพี่น้องมัน คนเราเลือก ในสิ่งที่ เลือกได้แต่สิ่งที่เลือกไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับสภาพเนาะ ต้องยอมรับสภาพความเป็นไปต้องยอมรับสภาพสิ่งที่เกิด ต้องยอมรับสภาพว่าเป็นมาจังไรอะไร จะให้มันเหมือนกันคือกันทุกอย่างมันเป็นไปบ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามเวรตามกรรมโอ้ย สมควรที่พาพี่น้องเข้าวัดแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องคะ สมควรที่พาเข้าวัดแล้วเนี่ย กินข้าวกินน้ำแล้วก็หลานนี่แหละค่ะ ชีวิต มื้อๆหนึ่งก็บ่ได้ไปหยัง หลานกินข้าวแล้วก็โทรศัพท์คนละเครื่อง เครื่องไผเครื่องมัน <laughs> ผู้น้อยบ่มีเครื่องดอก แต่ว่าเอาโทรศัพท์ห่างอันของย่า เล่นนำอ้ายของอ้ายก็มีโทรศัพท์ให้ เพราะว่าช่วงหนึ่งย่าถืกเลข ถืกเลขดุ ย่าก็เลยซื้อให้ งวดที่ผ่านมาว่าหันบ่ถึก หมดไป1,000กว่าบาทพี่น้องค่ะ <laughs> หมดไป1,000กว่าบาท สมัยตะกี้วิไลเล่นคักอีหลีพี่น้องวิไลบอกเลยสมัยตะกี้วิไลเล่น เล่นเลขนี่เล่นคักอีหลีซื้อเลขซื้อหวยนี่ซื้อคักอีหลีซื้อจนบางเทื่อแบบ มาคิดเบิ่งแล้วมาคิดย้อนเบิ่งแล้ว เสียดายอยู่เด้บ่แม่นบ่เสียดาย แต่ว่าถึงเวลาเล่นมันว่าสิบ่เล่นดอกบ่ซื้อดอกว่าซั่นว่า แต่พอมื้อออกอดบ่ได้แล่นไปซื้อคือเก่า งวดว่าหันก็ว่าสิบ่ซื้อดอก ก็อดบ่ได้บอกหลานว่าอยู่นี่เด้ออีย่าไปนี่ก่อนว่าไปหยังไปซื้อเลข <laughs> ซื้อก็บ่ถูกดอก ซื้อ47มันออก07เฮ้ย หวังถูกลอตเตอรี่ก็ ความหวังคือสิลิบลับเนาะ ก็คือว่าล่ะค่ะ คือกับหัวข้อที่วิไลว่า เมียฝรั่งรวยหรือเมียฝรั่งจน มัน vs ยังไงเนาะค่ะเนาะหรือว่ามันเป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คนที่เขาได้รวยเขาโอเค มันก็อยู่ที่บุญภาวาสนาสงเนาะ มันก็ ค่ะ ก่อนสิเอา เฮาสิไปมองเขาว่าจังใดว่าเขารวยว่าเขาจนเนาะพี่น้องค่ะเฮาก็มองแต่ว่า คนที่เขาฮักเฮา คนที่เขาสิแบบว่า โอเคกับเฮาดูแลเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเฮาเบิ่งเฮาก็บ่เฮาสิไปเขียนโปรไฟล์บอกว่า อัน หาผู้ชายรวยรวยไม่รวยไม่ต้องเข้ามาคุยกับฉันก็สิว่าจั่งซี้ติพี่น้องค่ะมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะมันก็ impossible อีกแล้วนะคะ <laughs> ถ้าฉันมี10หน้า อย่างทศกัณฐ์ปะนะ10หน้านั้น ฉันจะเสกให้ได้ผัวรวยๆมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ <laughs> มันอยู่กับพรหมลิขิต พรหมลิขิตบันดาลชักมาคือว่าแล้วเนาะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ เป็นแล้วแต่ ไผสิเจอแล้วแต่ไผสิพ้อ ความจนความรวย มันวัดกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องจนบ่ต้องรวยขอให้เขาดูแลเฮาอยู่กินกับเฮาไป ให้รักใคร่เอ็นดูเฮาแค่นี้มันก็เป็นความสุขมีความสุขแล้วเนาะพี่น้องค่ะ อย่าไปคิดอะไรมากมาย ชีวิตเนาะ ตายไปก็เอาไปแต่ตัว ตายไปก็ไปแต่ตัว คือว่าเอาไปไม่ได้ แต่ก่อนจะตายก็ลำบากอยู่ด้วยค่ะ <laughs> ก่อนสิตายมันก็ลำบากอยู่แต่ถามว่าลำบากมันก็ต้องนั่นเนาะพี่น้องค่ะ ผู้เพิ่นได้ผัวรวยเฮาก็ดีใจนำบุญพาวาสนาส่ง ชาติก่อนเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ด ทานมาดี ชาตินี้เฮาได้ส่ำนี้เฮาก็ขยันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานถ้าเที่ยชาติหน้าเฮาได้เกิดมาเป็นคนอีกว่าแต่บ่เกิดเป็นหมาเป็นแมวเป็นหมู <laughs> เป็นงัวเป็นควายว่าจะได้เกิดเป็นคน เฮาก็เฮ็ดไปแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ทำบุญไม่ใช่ทำบุญก็เพื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสบายใจเนาะค่ะเนาะ ความรวยความจนมันวัดกันตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนตรงที่ความอยู่สุขสบายเนาะค่ะเนาะ เราจะอยู่ให้สุขสบายเราก็ทำตัวเราให้อยู่สุขสบายก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องค่ะ วันคัดเหลี่ยวมันบ่ทันคัดตัวนี้ คนเห็นมันว่าโอ้ย ผัวฉันรวยว่าซั่นว่า ผัวฉันไม่ต้องทำงานอะไร วันๆก็พาเที่ยวพาช้อปปิ้ง พาเดิน ผัวจนๆมาอยู่บ้านทำงานงอกๆนี่ก็คนละรูปแบบคนละอย่างแล้วเนาะ ฝรั่งบางคนเขาเจ้าบ่มีเวียกมีงานเขาเจ้ามาอยู่เมืองไทย เขาเจ้าใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเขาเจ้าก็ สิให้เขาเจ้าไปเฮ็ดหยังเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดบ่มีงานมีการเฮ็ด จั่งเขาเจ้าเฒ่ามาเขาเจ้าเกษียณมาเขาเจ้าก็อยากมาใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิต ในประเทศที่เมืองร้อนที่เพิ่นมักเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศเมืองร้อนประเทศอากาศร้อน ที่พอจะ จั่งใดล่ะ ก็ เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตหรือว่าหาผู้หญิง คอยดูแลตอนแก่ตอนเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็น ฝรั่งที่อยู่เมืองไทยหรือว่าฝรั่งที่เพิ่นย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยเพิ่นก็หาคนที่แบบว่า หาคนที่แบบอยู่ด้วยกันได้เข้าด้วยกันได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนาะค่ะเนาะ มีความสุขร่วมกันอยู่กันไปแต่ว่าจะอยู่ยืดอยู่ยาวมันก็อยู่ที่สองคนเนาะค่ะเนาะสองคนที่อยู่รวมกันสองคนที่อยู่ด้วยกันจะเข้าใจกันดีหรือว่าเข้าใจกันดีคือจังใดก็มันก็บวกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ถ้ามาบวกกันว่าถ้า มีภาระในครอบครัว บางคนเขาก็บายบายเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีภาระ ในครอบครัวเกินไปบางคนเขาก็บายบายแบบว่า จังโตวิไลนี่ วิไลเป็นคนที่แบบง่ายๆซะบอกง่ายๆตรงๆว่า เหมือนกับตัวคนเดียวเนาะมีลูกกะซ้ำบ่มีเพราะว่าวิไลบ่ได้รับผิดชอบอีหยังโตวิไลนี่พอใหญ่มาได้วิไลก็คือรับผิดชอบแค่โตวิไล ดูแลแค่โตวิไล อยากกินอยากเที่ยวอยากไปอยากไปไสมาไสก็แค่ดูแลแต่โตวิไลผู้เดียวเพราะว่าลูกชายเฮาก็ใหญ่แล้วมีครอบครัวไปแล้วในบางครั้งเนาะพี่น้องคะในบางเวลาหรือบางเทื่ออาจจะช่วยนิดๆหน่อยๆเพราะว่าพอคือว่ายามลูกมีปัญหายามลูกแบบว่าคัดๆของเฮาก็บ่มีปัญญาหาเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงาน เฮาบ่ได้เฮ็ดงานก็พ่อใหญ่ก็ต้องอาศัยพ่อใหญ่คือเก่าก็ขอพ่อใหญ่ก็อธิบายให้เพิ่นฟังเพิ่นก็สิ่งที่เพิ่นซอยได้เพิ่นก็ซอยสิ่งที่เหนือบ่ากว่าแรงเพิ่นก็ว่าบ่ได้เด้จังซี้นะพี่น้องค่ะแบบว่า บางเทื่อแต่ว่าส่วนมากก็พอเฮาเอ่ยเพิ่นก็ซอยคือเก่าทางพ่อใหญ่นี่พอวิไลเอ่ยเพิ่นก็ซอยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะสินิดสิน้อยเพิ่นก็ซอยคือเก่าแต่ว่าเราก็มีความคำว่าเกรงใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีคำว่าเกรงใจเพราะว่ายังพ่อใหญ่เราก็บ่ได้เฮ็ดงานถึงทำงาน mini job mini job ทุกบาททุกสตางค์เธอก็เอาของฉันไปหมดนั่นแหละว่า <laughs> แต่ว่าในความที่เหมาะสมการเป็นอยู่เนาะ แล้วสำหรับฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศเขาเจ้าก็ อยู่แล้วก็มีแฟนอยู่ต่างประเทศเราสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราอยากมีเมื่อเราไปอยู่กับเขาอายุเรายังน้อยเราก็สามารถทำงานทำการได้เฮาก็สร้างของเจ้าของหาเป็นของเจ้าของเก็บเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องคะสำหรับคนที่ว่าได้ฝรั่งอยู่เมืองไทยก็ เพิ่นแบบว่าชีวิตวัยเกษียณเขาเจ้ามาอยู่เมืองไทยเขาเจ้าอยากมาใช้ชีวิตที่แบบว่าอยู่กินหรือว่าใช้ชีวิตแบบว่า อยากใช้ชีวิตตอนบั้นปลายชีวิตในประเทศประเทศใดประเทศหนึ่งที่เขาอยากที่จะอยู่เนาะค่ะเนาะเขาบั้นปลายชีวิตของเขาตรงนั้นแล้วก็เอาง่ายๆส่วนมากฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทยก็ต่างคนที่แบบว่าต่างเกษียณหรือว่า ฝรั่งที่เพิ่นมาอยู่เมืองไทยแบบว่าเพิ่นอิ่มโตแล้วอยู่ต่างประเทศเพิ่นอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับเมียเพิ่นอิ่มโตแล้วเพิ่นก็พาลูกพาเมียย้ายมาอยู่บ้านเฮาเนาะมาแปลงมาสร้างมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่าก็มันมีหลายหลายแบบหลายอย่างหลายหลายเคสเนาะค่ะเนาะหลายหลายเคสหลายหลายที่แบบว่า แตกต่างกันไปนะคะพี่น้องค่ะแต่สำหรับโตวิไลนี่ คือสิบ่มีวาสนาได้พาพ่อใหญ่มาอยู่เมืองไทยดอก <laughs> โอ้ยนะ จังโดนหัวตะคุดว่าเจ้าของนางบ่เลยเอาเหยียดขาอีออกลงจักหน่อยแน่แต่เพราะว่าพ่อใหญ่เราบ่มีความคิดที่จะมาอยู่ประเทศไทยพี่น้องคะถ้าให้เรามาแล้วก็มาเที่ยว holiday 2 เดือน 3 เดือนจังซี่เราได้อยู่แต่จะให้มาอยู่เลยเราบ่อยู่เพราะว่าบางเวลามันร้อนพ่อใหญ่เราก็บ่เป็นคนที่มักร้อนเกินไปแล้วเราก็บ่เป็นคนที่มักหนาวเกินไปเนาะค่ะพี่น้องคะเราแบบ พอทำพอดีนะเครื่องเบิกโคงน้ำ <laughs> พ่อใหญ่เราเครื่องเบิกโคงน้ำเพื่อปานกบแล้วก็พี่น้องคะให้ก็กระโดดไปกระโดดมาก็เอาว่าซั่นว่า ก็ว่า เราก็พยายามที่จะเฮ็ดที่แบบว่าเพื่อจะให้วิไลไปอยู่กับแกเนาะค่ะเนาะแต่อันนั้นมันเป็นเรื่องอนาคตวิไลบ่เท่าใดดอกค่ะสำหรับวิไลเที่ยวไปเที่ยวมาก็มีความสุขดีแล้วพี่น้องค่ะแต่ว่าบางครั้งก็บอกว่าไงว่าเสียดายเสียดายค่าไปทำวีซ่าแต่เพิ่นว่าไม่เป็นไร เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปเพิ่นว่าบ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังเพราะเฮาบ่ได้จ่ายเนาะเพิ่นจ่ายเนาะพี่น้องค่ะปาดกินแล้วติลูก หมดจักหน่วยแล้วล่ะ
หน่วยหนึ่ง
<laughs> เพิ่นปาดบักม่วงกิน ขี้คร้านถ่าอีย่าติ โอ้ย คร้านถ่าอีย่าว่าซั่นว่า ปาดบักม่วงกินกับน้อง เออ ซื้อบักม่วง ซื้อบักม่วงสุก ถุงหนึ่ง 100 มันก็เกินโลอยู่ล่ะพี่น้องค่ะ ถุงใหญ่อยู่ล่ะ ถุงละ 100 ได้หลายหน่วยอยู่ ได้หกเจ็ดหน่วย คุณย่าว่าเดี๋ยวสิปาดให้ดอกว่าซั่นว่า ย่าอยากกินก็กลืนน้ำลายเอือกๆ พี่น้องค่ะ <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยากผอมลงค่ะพี่น้อง จักน้ำหนักเท่าใดบ่ฮู้ แต่ฮู้ว่าตอนมาจากเยอรมันก็น้ำหนักก็เกือบ 60 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้ก็มีความคิดว่าอยากลด อยากลดเนาะค่ะ ก็บ่ค่อยจะสิพยายามสิลดหวานลดหยังเนาะ แนวเป็นคนบ่กินกาแฟ แต่ว่ามักกินของหวานซี้นะคะพี่น้องค่ะ อันนั้นค่ะพี่น้องค่ะ ก็เว้ายาวเนาะ รวยกับจน แต่จะรวยได้ ผู้เพิ่นได้รวยก็ให้เพิ่นโชคดีไปเนาะ ผู้เพิ่นได้รวยได้หยังก็ให้เพิ่นโชคดีไป นั่นคือชีวิตของเพิ่น นั่นคือวาสนาของเพิ่น ผู้เฮา ผู้เพิ่นได้ คำว่ารวย คำว่าจน ถ้าเราจนแล้วเราขยันเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีบวกแล้วก็มีลบเนาะค่ะ ขนาดมีเตี้ยก็ยังมีสูงเนาะค่ะ แม่นบ่ มีต่ำก็ยังมีสูงเนาะค่ะ มีสั้นก็ยังมียาว มีแคบก็ยังมีกว้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีอ้วนก็ยังมีผอม นี่ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอีหยังที่แบบบ่ตายโตเนาะพี่น้องค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบต่างวิถีต่างชีวิตเนาะพี่น้องค่ะ เอา มื้อนี้ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็แล้วจั่งซี้เนาะพี่น้อง อันถ้ามานั่งล้างถ้วยล้างชามก็เลยอดเว้าเม้ามอยบ่ได้ ออกมาเว้าจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ วิไลก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้วิไลทุกคลิปทุกคลิปนะคะเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ไปก่อน ล้างแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวหลานสิปาดบักม่วงกินหมด <laughs> บ่ให้เขากินหลายค่ะ ให้เทื่อละหน่วยสองหน่วยพอ ถ้าเขากินหลายมันสิหลายโพด เดี๋ยวเขาสิบ่กินข้าวกินน้ำแล้วกันเนาะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ